หนึ่งสองสามสี่ห้ารู้ป่าวว่าทำไมเราถึงนับอะ
ทำไม
นับต่อจากนี้จะมีแค่เธอคนเดียวนะเว้ย
โอ้
ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะผมที่คอยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ผมนะครับก็ตอนนี้ช่องผมก็จะถึง ห้าพัน sub แล้วนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับเอาให้ถึง หมื่น sub นะผมเป้าหมายของผมในตอนนี้คือ หมื่น นะฮะก็ขอบคุณมากๆที่ยังเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามผมนะครับโอเคไม่พูดมากไปเราไปจีบสาวกัน let's go โอ้ยทำไมห้องนี้มันเงียบจังวะ ไม่ค่อยมีคนเลยวะ
ผมขอ add เป็นเพื่อนได้ไหมพี่
อะไรนะ
ขอ add เป็นเพื่อนได้ไหม
ได้สิได้ได้ได้ add มาเลย
ไม่มีเพื่อนที่จะเติมกันเล่นอ่ะ
ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอ
ใช่
ได้ มึงว่างมาเล่นกับพี่ได้จีบสาวพี่ดูหน่อยดิ
เคยเคยมีแฟนยัง เคยมีแฟนยัง มีแฟนยังมีแฟนยัง
แล้วเธอจะถามทำไมล่ะเออ
แล้วเธอรักเขาไหม
อ๋อรู้ หรือว่าเธอจะให้เขาไปมีคนอื่นใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่เขาถามว่าเธอรักเขาไหม เธอรักเขาไหม
เออ
นั่งทำอะไรเพื่อนเจ
รักเขาไหม
ดูคนจีบกันอยู่
รักเขาไหมด้วยนะ คือรู้อะไร
ก็รักก็บอกรักพี่
ดูน้องชายจีบกันอยู่
อืม
พี่ขาวอะไร
อ๋อเปล่าครับเปล่าครับ
ดูคนหวานแววอยู่
ผมว่าเอ้ย
เพราะว่าผมมากับมากับแฟนนะพี่
แฟนเราใช่ไหม
มาสองคน มาสองคน
อ๋อ อึมรัก เขาดูอะไรวะ
ใครเขาดูอะไรวะ เสียงดังแล้ว
นี่ไง
อึ่งเลยหมอยมึงอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันแลบลิ้นหรือมันทำแล้ว
พี่ใช้พี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร
อะไรนะ
พี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรพี่
ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรหรอพี่เล่นในคอมพี่เล่นในคอมใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคนสวยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคนสวยสวัสดีครับสวัสดีครับคนสวยสวัสดีครับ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 
<laughs>
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 อ้วงสวัสดีครับอ้วงสวัสดีครับอ้วงสวัสดีครับอ้วงสวัสดีอ้วงสวัสดีอ้วงบ๊ายบายอะไรอ่ะอ้วนจะไปไหนอ่ะอ้วนจะทิ้งเขาไปแล้วเหรออย่าทิ้งเขาไปไหน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว่ามากับใครคะเนี่ยว่ามากับใครครับ
นี่เขามากับพี่กับน้องกับครอบครัวกับเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนทุกคนเลย
อ๋อ
เขามากันร้อยคน
อยากมากับเขาไหมอ่ะว่างว่างอยากมากับเขาไหม
ได้ดิอ้วน
ได้เหรอป่ะไปอยู่ด้วยกัน
เถอะนะชวนไปด้วย
ได้สิไหนอ่ะมีมีน้องอยู่ไหนอ่ะน้องคนไหนอ่ะ
จริงปะน้องอยู่นู่นอ่ะ
อยู่โน่นเหรอถามน้องดีว่าน้องอยากได้พี่เขยไหมอ่ะแต่เป็นพี่เขยให้น้องเอง
วิน้องบอกน้องอยากได้มาก
อยากได้มาก
ถามแล้ว
อุ้ยงั้นก็ต้องเป็นแฟนกันแล้ววะ
อุ้ยแต่งเลยแม่
โอเคยอมแต่งค่ะ แต่งครับ
เลิศเลยล่ะ
โอเคเป็นผัวเมียกันแล้วนะโอเคที่รักที่รักคิดถึงเขาไหมอ่ะ
สุดๆเลย
เขาคิดถึงตัวเองนะที่รักมาเขาหน่อยดิเขาไม่ไหวแล้วอะ
ตัวเองเหมือนกันโอ้โหจริงปะแต่เขาโทรไปเลยเธอ
มาโทรมาเลย
ไม่ต้องล็อกห้องนะเดี๋ยวเขาไปหา
ได้เลยแต่เขาจะแต่เขาจะจัดห้องรอนะเอาแบบว่า
ไอ้เขาไม่จัดช่วยเป็นตัวเอง
ไม่เป็นไรตัวเองไม่ต้องลำบากก็ได้เดี๋ยวเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองเองโอเคไหมตัวเองแค่มาห้องเขาเฉย
ตัวเอง
ทำไมอ่ะขนลุกทำไมอ่ะที่รักไม่รักเขาแล้วหรอเราเลิกกันเถอะ
เฮ้ยทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะก็ที่รักไม่รักเขาแล้วไง
ไม่ได้
ที่รักบอกว่าที่รักขนลุกเขาอ่ะเขาทำอะไรให้ขนลุกอ่ะเขาก็พูดความจริงอ่ะไม่ว่าจะเป็นไรเขาก็พูดออกมาจากใจหมดเลยอ่ะอ๋อโอเคเขาโอเคแล้วกลับมาคืนดีกันนะโอเคไหมที่รัก
เออโอเคดีกันดีกัน
ดีกันดีกันโอ้ย
เราเหนื่อยแล้ว
หลุดอ่ะเฮ้ยนี่มากับใครเนี่ยถามจริง
มากับน้อง
มากับน้องเหรอเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบแปดสิบแปด
แปดโอ้ยพอดีเลยอ่ะ
พี่เอ้ย พี่อายุเท่าไหร่
หมายถึงอ่าหมายถึงแบบว่าเออน่ารักพอดีเลยอืม
อ๋อ
ใช่
แล้วพี่อายุเท่าไหร่
พี่ให้เดา
ยี่สิบเอ็ด
ใช่เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยอันนี้หลอกปะเนี่ย
จริงรู้ได้ไงอ่ะต้องเป็นแฟนแล้วป่ะถ้าเดาถูกอ่ะ
อุ้ยแน่นอนแหละ
เอ้ย
คือเราเก่งไงเรารู้ใจเสมอแหละ
โอเครู้เรื่องอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อพอมแพมค่ะ
ชื่อพอมแพมเหรอเอ้ย
มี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 
ไอ้กายทำไมวันนี้เองปั่นเองเองปั่นจังเลยวะ <laughs> ปกติไม่เคยเห็นน้องเป็นอย่างนี้เลยนะ
ฮะไว้ผม
พี่ไม่เคยเห็นมุมนี้ของเราเลยนะอ๋อเหงาเหรอหาเมียสิ
หาเมียใช่ผมหาส้นตีนอยู่
เนี่ยพี่มีเมียแล้วไหมเนี่ยคนเนี้ย
มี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 
คนนี้ของพี่ไว้คนเนี้ย
พี่พี่พี่มองหน้าผมทำส้นตีนเลยเนี่ยเว้ย
อุ้ย
หยอกเล่นนะหยอกเล่นหยอกเล่น
อ่ะอันนี้ลูกแกหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าครับไม่รู้จักครับใครก็ไม่รู้
เมียปานะ
เอ้ยอย่าอย่าหาตีนให้ปลาสิลูก
เว้ย
ไอ้
แกมีลูกแล้วแกไม่บอกเราเหรอ
นี่ เอาก็มีลูกกับเธอไงไม่ใช่หรอก็ลูกเราสองคนไง
อ๋อเหรอโอเคแล้วไป
ใช่
เราเพิ่งรู้เนี่ยเรามีลูกหัวสีเหลือง
เราเป็นป้าเธอก็ต้องเป็นม้าไงไม่ใช่หรออยากเป็นหมาม้าให้ลูก
ได้เลยตัวเอง
ได้เลย
เราแต่งกันแล้วเราก็ต้องเป็นม้าให้ดี
อืมอยากอยากมีเพิ่มอีกคนหนึ่งจังเลยอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอาจจะยังนะเต็ง
เอาก็อยากมีเพิ่มไงอยากมีลูกสาวเพิ่มได้ปะ
เต็งเต็งต้องมีลูกเมื่อพร้อมดิ
ตอนนี้เลย ไม่ก็พร้อมแล้วไงตอนเนี้ยอยากมีลูกแล้วอ่ะ
อ๋อพร้อมแล้วเหรอ
ใช่
อ้าวนึกนึกนึกอันนี้พร้อมเหรอนึกว่ามีแล้วนะเห็นท้องป่องป่อง
โอ้โหเอ่อยังยังไม่มียังไม่มี
อ๋ออันนั้นอันน่าจะเพิ่งกินข้าวอิ่มแหละเข้าใจได้
ทำไมทำไมทำไมลูกแกแซวแรงแบบเนี้ยอันนี้ใช่ลูกแกปะเนี่ย
ใช่ลูกเราอีกคนเองใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ปะใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมลูกเม้ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมลูกเม้ง
ใช่ครับ
วันนี้นะ
ใช่ครับ
วันนี้นะวันนี้นะ
เอ้ยเรียกเรียกหมาม้าหน่อยดิลูกชายสองคนนะเรียกหมาม้าหน่อยเนี่ยหมาม้าเนี่ยอยากกินนมหมาม้าไหมอะ
แกลูกสิบแล้วเนี่ยดูทรงเนี่ย
วันนี้นะ
ลอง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 กินนมเลย
ครับ
อ่าอยากกินนมหมาม้าไหมอะ
ประมาณเขาดูดเต้าขวาเลยครับ
เต้าขวาเต้าซ้ายเลยอ่ะอืมสองคนอ่ะลูกแฝดด้วยดูดฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะเดี๋ยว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 พ่อดูดตรงกลางเองเดี๋ยวพ่อดูดตรงกลางเอง
ไม่เอานมได้ไหมเอาเอาเงินแทนได้ไหมอ่ะ
เอาเงินแทนเหรอไม่ไม่อยากดูดนมเหรอ
โอเคงั้นงั้นสองเต้าหนูจองนะแม่
วันนี้นะวันนี้นะพี่สาววันนี้นะพี่สาวมากับแกนะ
สองเต้าจองสองเต้าเลยเหรอเอ้ยแบ่งให้ให้แบ่งให้พ่อเต้าหนึ่งหน่อยก็ได้นะ
ถามเรื่องอะไรเข็มเข็มเข็มขัดสั้นอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าทำไมเข็มขัดถึงสั้นก็เลยบอกว่าเข็มถ้าเข็มขัดหลับอยู่ก็อาจจะสั้นอะไรเงี้ย
ทำไมเข็มขัดสั้น
ถามผมเหรอ
อืม
ถ้าเข็มขัดหลับอยู่มันก็จะสั้นแต่ถ้าเข็มขัดตื่นอ่ะมันก็จะยาว
อะไรก่อนยอมไหม
อ่ะยอมยอมยอมว่ากูโดนเล่น
พอคาดไม่ถึงไง
แล้วแล้วแล้วทำไมเข็มขัดยาวอ่ะแล้วทำไมเข็มขัดยาวอ่ะเอาไปซะละกูจะเล่นอีกมุกหนึ่ง
เพราะว่าคาดถึงหรือเปล่า
ไม่เพราะว่าเกินคาดไง
เลิศเลยล่ะ
เธอเธอเคยดูหนังอ่าหนังแม่นาคปะ
หนังไม่น่าเคยเคยเคย
เคยดูเหรอเรารักพี่มากไหมอ่ะ
มากมากเลยแหละ
มากมากเลยเหรออ๋อพี่ก็รักน้องเหมือนกันครับ
โอ้ยพี่
อิจฉาดิอิจฉาดิ
ผมก็เขินนะครับ
ตาตุงตวง
เฮ้ยจริงปะสนใจมาเป็นสนใจมาเป็นลูกปลาไหมอ่ะสนใจมาเป็นลูกปลาไหมเนี่ยป้าป๊ากับหมาม้าอยู่ตรงเนี้ยสนใจไหม
อี
เรียกป๊าป๊าสิเรียกป๊าป๊ากับหมาม้าสิอะไรเหรอจ๊ะลูก
ผมงอกขนาดนี้ยังน้ำดีอยู่หรองง
น้ำดีสิอยากได้อีกคนไหมอ่ะเดี๋ยวเอาอีกคนให้
อี
อยากได้น้องไหมอ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าทำน้องให้โอเคไหม
อี
ฮัลโหลครับป๊าป๊าครับผมมีน้องครับ
อยากมีน้องเหรอเอ้ยต้องถามหมาม้าแล้วล่ะจังหวะเนี้ยหมาม้าลูกๆเราอยากมีน้องอ่ะ
หมามาหมามาจี้ครับ
หมาม้า ลูกๆอยากมีน้องอ่ะต้องเอาน้องให้ลูกๆป่ะ
หมามาหมามา
สะรั่ว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สาวสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
ครับ
พี่สาวมากับใครเขาเนี่ย
มากับน้อง
น้องพี่สาวอยู่ไหนนะได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินเหรอ
ว่าว่า
พี่สาวง่วงปะเนี่ย
พี่มีแฟนยัง
ฮะ
หลวงพี่ผมโดนด่าบ้านโจรทำไงดีครับ
เตะปากมันน้อง
หุย
ทำได้ทำแล้วครับ มันด่าผมเสียงอ้วนนะพี่คือผมแค่ถามมันเสียงผอมมันไม่ด่าผมต่อคืออะไรเนี่ย
เธอเธอคือเราเรากำลังหาเรากำลังหาม้าให้ลูกสาวเราอยู่อะสนใจไหม
ลูกสาว
ใช่ลูกสาวเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกสาวเราเองเนี่ยเธออยากมาเป็นม้าให้ลูกสาวเราไหม
ครับ
อายุเท่าไหร่
ถามใครอะถามใครอะอายุ
ถามทั้งสองคนเลย
สองคนอะ
ผมอายุสิบหกพี่
อืมลูกสาวอายุสิบหกแล้วเธอเธอเธออายุเท่าไหร่หรอ
สิบแปดเอง
สิบแปดเหรอเอ้ยไม่เป็นไร สิบแปดก็เป็นลูกสาวเอ้ยก็เป็นแม่ได้ใช่ปะ
ไม่เอาพี่เอ้ยไม่เอาพ่อหนูไม่อยากมีแม่โอ้ขี้ข้านมีแม่แล้วแม่เอ้ยพ่อจะมีพ่อจะมีแฟนจะมีอะไรก็เอาโลดแต่ไม่เรียกแม่นะ
ทำไมอ่ะ
แม่มีหลายคนแล้วเออ
โอเคงั้นเป็นแฟนตาก็ได้
แม่มีหลายคนแล้ว
เอ้ย
ได้
แม่มีหลายคนแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่
ไม่ใช่
หมายถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มีมีตั้งมีตั้งหากมีตั้งนานแล้ว
เอออย่างเงี้ย
อ๋อโอเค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 
อันนี้ไม่เกี่ยวกับพ่อรับเหรอ
พ่อยังโสดอยู่เลยอ่ะอืม
จริงครับพ่อผมเป็นคนดีหน้าตาก็ดีร้องเพลงก็เพราะ
เฮ้ย
อันนี้คือโปรโมทใช่ไหม
ได้หลังไมค์
โปรโมท
หลังไมค์สองร้อยเนาะใช่ไหม
โอ้โห อยากได้ส่วนแบ่งเลยอ่ะ
ผมก็ชมไปเยอะอยู่นะผมขอสามร้อยห้าสิบ
ได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินเหรอเว้ยถ้าจะจีบเนี่ยจีบได้ปะ
พี่ได้ยินเราไหมฮะ
ถ้าพี่จะจีบเราพี่จีบได้ปะ
พี่จะถามน้องหนูเลย
ไหนอะน้องเราอยู่คนไหนอะ
เนี่ยมันนั่งอยู่เนี่ยมันแอบอยู่เนี่ยนะ
นี่เหรอเฮ้ยฮัลโหล
ใช่
ฮัลโหลน้องชายฮัลโหล
หรอ
ฮัลโหลเราอยากได้พี่เขยปะ
ฮะ
อยากอยากได้พี่เขยปะ
ไม่เอาเปลืองข้าวสาร
ไม่เอาเหรอเฮ้ย
ไอ้น้องคุยกับเขาดี
เอาก็ถ้าอยากได้พี่เขยพี่ก็จะเป็นให้เนี่ย
ไม่เอาหรอก
พี่เลี้ยงพี่สาวเราอยู่เนี่ย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะห่วงพี่สาวขนาดนั้นเลยเหรอไม่เป็นไรนะพี่ดูแลให้
ไม่ได้หรอก
ทำไมไม่ได้ล่ะ
ๆทำไม
ไม่ได้คุยได้แค่นี้พอคุยคุยแค่แค่นี้พอเนี่ย
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ทำไมเอ้ยใช่น้องหรือเปล่าใช่น้องหรือใช่แฟนนะเอาดีๆน้องอะทำไมทำไมห่วงทำไมห่วงจังเลยอะ
น้องน้องน้อง ไม่รู้
ไม่ได้หรอกพี่
ปกติห่วงอย่างนี้เหรอเอ้ยแบบนี้กลิ่นแปลกๆนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเอาไม่ไม่ไม่พี่ฟังก่อนเราเพิ่งเจอน้องเมื่อตอนบ่ายนี่เอง
อ๋อเอ้ยมันได้กลิ่นแปลกๆนะเนี่ยใช่หรือเปล่าน้อง
อืม อาจจะยังนะ
ทำไมมันห่วงกันแบบเนี้ยพี่น้องกันมันห่วงกันอย่างนี้เหรอ
ยังอาจจะยัง
อาจจะยังอะไรก่อนเอ้ยไม่เป็นไรถึงแม้ว่าเธอจะมีแฟนแล้วเราก็รับได้เรายอมเป็นคนที่สองให้เธอ
โอ้โหไม่อยากให้มีใครเป็นที่หนึ่งที่สองอะดิ
อ๋อเหรอไม่ชอบเหรออะไรแบบนั้นนะ
ไม่
แต่เราเป็นที่หนึ่งในใจเธอให้โอเคไหม
ลูกใครอีกเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ลูกคนไหนไม่รู้ครับ ลูกผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อหมู่ไหน
หมู่เจ็ดครับ
โอ้โหโอเค
โอเคพี่จีบจีบกันต่อนะครับ
ไอ้ยไม่ได้จีบกันไม่ได้จีบกันเลย
ไม่พี่ผมเข้าใจพี่มาจีบกันตรงนี้ไม่ดีพี่เอ้ยมึงหลบไปเขาจะจีบกันมานี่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 ดิมานี่เขาจะจีบกันไป
อ่ะเราชื่ออะไรอ่ะเราชื่ออะไร
หนูบอกไปแล้วว่าหนูชื่อพลอย
พี่ไม่ได้ยินไงพอดีพี่แบบ
ไม่เป็นไร
มันเพ้อถึงเราอ่ะมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ตั้งใจอะไรสักอย่าง
มุก
มุกอะไรพี่ไม่ได้มีมุกเลยไม่ค่อยอยากเล่นมุกเสี่ยวอ่ะแต่มันจะไปเกี่ยวใจเธอ
โอ้โห ไปเอามาจากไหนเยอะแยะขอได้ไหม
มาเอากับพี่มามาเอากับพี่เอามุกเอามุกเอามุกก็เราไงให้มีคนแอบฟังมา
อ่ะมานั่งฟังได้กันนี่จะพาไปนั่งอยู่โต๊ะโต๊ะจีนอ่ะแล้วแบบนั่งคุยกันได้ฟังอ่ะ
เออได้ดินั่งโต๊ะจีนเลยเหรอ
อืมแบบเปิดเผยไปเลย
เอาครอบครัวเธอครอบครัวเรามานั่งด้วยกันนะโอเคไหมแล้วก็คุยถึงเรื่องอนาคตอ่ะอืมคุยเรื่องค่าสินสอดอะไรเงี้ย
ได้ อืมครึ่งแสนพอ
ครึ่งแสนเหรอไม่เราให้เราให้ล้านหนึ่งเลยโอเคไหม
โอ้ยเกินไปปะ
ไม่เป็นไรถ้าเป็นเธออะล้านหนึ่งเราก็ทุ่มไหว
พี่พี่มาพรุ่งนี้เลยมา
เฮ้ยได้ดิอยู่แถวไหนอ่ะจะไปหา
โอ้ยไกลน่าจะไกลกันอยู่
พี่ถามว่าเราอยู่แถวไหน
บ้านเกิดหนูอยู่ร้อยเอ็ด
แล้วตอนนี้อยู่ไหนอะ
แต่ตอนนี้มาเรียนอยู่สารคาม
สารคามเหรออ๋อเรียนอะไรอะเรียนปีหนึ่งเหรอ
ใช่เพิ่งขึ้นปีหนึ่ง
แล้วนี่ยังไม่นอนเหรอพรุ่งนี้ไม่มีเรียนเหรอ
แล้วอยู่ไหน ไม่มียังไม่เปิดเทอมเลย
เออเนาะยังปิดเทอมอยู่เลยพี่ลืมไม่กลัวพี่เหรอถามจริง
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอเฮ้ยใช่เหรอ
มีอะไรให้กลัว
ไม่กลัวพี่แบบไปทำอะไรไม่ดีกับเรา
เฮ้ยพี่หรือหนูมาหยอกเล่นหยอกเล่น
เฮ้ยชอบเลยอย่างเงี้ยโดนใจเลย
หยอกหยอก
นี่อยู่หอใช่ปะ
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวพี่ไปอยู่ด้วย
อืมอยู่ไม่ได้หนูอยู่หอใน
หอในเหรอไม่เป็นไรมาอยู่หอพี่ปะล่ะ
ไป
ไปเหรอเอ้ยได้สิ
พูดเล่นพูดเล่น
มาอยู่หอพี่ก็ได้นะจะได้แบบว่าส่วนตัวอืม
อืมก็ดีนะ
ส่วนตัวส่วนตัวอะไรเงี้ยจะทำอะไรก็ได้อะเดี๋ยวทำทั้งคืนเลย
ตุยตุย
ฮะ
อ๋อเอาเผาไม่มีอะไรไม่มีอะไรพอดีแพ้เสียงในหัว
คืออยู่แบบส่วนตัวใช่ไหม
ใช่ครับอยู่แบบส่วนตัวครับจะทำอะไรก็ได้นะในห้องพี่อะ
งั้นงั้นพี่พี่อยู่ข้างนอกเราอยู่ข้างใน
ไม่ไม่ไม่ต้องอยู่ข้างในด้วยกันสองคนไงมีคนแอบฟังเยอะจังวะ
ไม่รู้ เยอะแยะเลยเนี่ยชาวบ้านบางระจันปะเนี่ย
มาครับมาครับ
นี่ไงมาแล้วหนึ่งสอง
โอ้โหหนึ่งสอง สามเอาดิสี่
สี่
โอ้โหมันเยอะจังวะ
คือมันไม่มีให้ลุ้นเลย
มันไม่มันไม่ใช่แค่คนคนสองคนแต่มันสี่คนเลย โอ้ยห้องจะรีแล้วอ่ะ
โอเคเจอกันพี่จะเจอใหม่ผมแอบฟังใหม่
อ่า add นะโอเคมาเรา add เธอไปนะเอ้ย
โอเค
เราดูโปรไฟล์เธอไม่ได้อ่ะเธอ add เรามาหน่อยดิ
โอเค
แต่เรารับออก
เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกับน้องกัน
โอเคได้ได้ได้
ไม่ ไม่ไม่ไม่ชัวร์เนี่ยมา สาวๆตะกี้มา
อ่านี่มา
เออเขาจะมาบอกคิดถึงอ่ะ
เอ้ยเขาคิดถึงเธอเหมือนกันค่ะ
เขาไปแล้วนะจุ๊บจุ๊บ
มา
เอ้ยจุ๊บว่ามามาแล้วทุกคน
มามี
คิดถึงคิดถึงมามีนะ
อุ้ย
ขอตังค์หน่อยค่ะ
ยังไม่มีตังขอป้าเลยลูก
เอ้ย
ทำไมเวลาดูป้าแล้วจู่หนูตั้งอ่ะ
ขอป้าเหรอ
ให้พ่อช่วยนะลูกให้ป้าช่วยเลย
ดูท
แม่แม่ช่วยโอให้มันหลับหน่อยสิ
อุ้ยป้าก็ทำได้
เอามือลูกๆก็ได้แม่
อุ้ยน่ารักจังวะใครวะเนี่ย
ทำดีกว่า
อะไรนะ
อ๋อเขาพูดถึงเธออะทำไมเธอน่ารักจังเลยอะ
อุ้ยแน่นอนเลยอย่าพูดงี้เขาขืนนะ
เฮ้ยเอาความจริงมาพูดไงเอาความจริงมาพูดไม่ใช่เหรอ
โอเคป๊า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 รีบจีบเลยป๊าป๊ารีบจีบเลยรอดูดนมอยู่ป๊า
โอ้โห โอ้โหป้าสอนลูกเราอะไรเนี่ยคือลูกเราทำไมน่ากลัวจัง
ก่อนที่จะไปถึงเราอ่ะก็ต้องผ่านป้าก่อนโอเคไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับน้องเขาก่อนแป๊บนึง
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับเฮ้ยทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย
ครับ โอ้ยอาจจะยังนะ
อาจจะยังอะไรก่อนดูโปรไฟล์ก็รู้อ่ะน่ารักขนาดเนี้ย
ไม่ไม่อาจจะยังนะ
อาจจะยังอะไรก่อนเฮ้ยน่ารักจริงนะเนี่ยพี่ไม่ได้บอกเออพี่พี่พี่ไม่ได้โกหกนะ
ไม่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 
ไม่อะไรพี่พูดจริงเนี่ย
ไม่ไม่หนูไม่ชินเวลามีคนมาชม
เฮ้ยน่ารักสวยขนาดเนี้ยไม่มีแฟนเหรอถามจริงเธอเป็นคนชอบคิดในใจปะ
ก็ชอบทำไม
อ๋องั้นเธอก็ไม่คิดนอกใจเราอะดิ
เข็มขัดสั้นมาพี่
อ๋อคาดไม่ถึงเหรอ
อุ้ย
<laughs>
เก่งนี่หว่า
เก่งดีเข็มขัดยาวอะ
เข็มขัดยาว
อืมใช่
เกินคาด
เออนั่นแหละ
เกือบลืมแหละหนูเกือบลืมแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้ารู้ป่ะว่าทำไมเราถึงนับอะ
ทำไม
นับต่อจากนี้จะมีแค่เธอคนเดียวนะเว้ย
โอ้
โอ้ยมาเป็นชุดเลยวะ
เก็บไปเล่นมันอื่นบ้างก็ได้พี่
มุกพี่ฝืดขนาดนั้นเลยเหรอถามจริง
ไม่คือหนูเป็นคนแบบเล่นมุกไม่เป็นไง
อ๋อเป็นคนเล่นมุกไม่เป็นอ๋อเหรอจ้า
ยิงอะไรมานี่ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยพี่อยู่นู่นหนาวปะ
เริ่มหนาวแล้วนะตอนนี้ต้องการคนกอดอะสนใจปะ
เดี๋ยวหนูซื้อหมอนข้างให้
ไม่ไม่ต้องซื้อก็ได้ให้เรามาเป็นหมอนข้างพี่อะได้ปะ
หนูตัวไม่ใหญ่เท่าหมอนข้างไง
เดี๋ยวพี่จะกอดนอนทุกคืนเลยอะจริง
คนที่อุ่นไม่น่าจะใช่พี่ไง
ๆทำไมอะ
ก็น่าจะเป็นเรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มอบความเดี๋ยวพี่มอบไออุ่นให้โอเคไหม
อืม
ไออุ่นจากร่างกายพี่อะ
เออ
ก็ไออุ่นจากร่างกายพี่ไงเดี๋ยวพี่มอบให้เองโอเคไหม
โอเค
โอเคแล้วอยากได้นะเดี๋ยวเอาให้
คิดค่าบริการปะเนี่ย
ไม่คิดฟรีไง
เฮ้ยจริงปะ
ใช่ได้เราพี่ให้ฟรีๆเลยเว้ย
หวานหมู
แล้วนี่พลอยจะนอนตอนไหนเนี่ย
ก็น่าจะเหมือนพี่อะ
ถ้าพี่ไปหาเนี่ยจะนอนหลับไหมอะ
หลับหมดอะ
หลับหมดเหรอเฮ้ยพี่พี่คิดว่าคงจะไม่ได้นอนอะอย่างเงี้ย
พี่ให้หนูนอนเถอะ
ไม่
<laughs> ขำอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
เอาพูดมันออกมา
ขำตัวเองเฉยๆขำตัวเองเฉยๆตอนนี้พูดอีสานได้ปะ
พูดได้
สอนพี่พูดอีสานหน่อยดิ
อยากได้คำว่าอะไร
อืมพี่คิดพี่คิดก่อนนะคำว่ารักนะครับเนี่ยรักรักนะคะอะไรเงี้ย
ฮักเดอร์
อุ้ยรักเหมือนกันครับ
ว่าแหละ
<laughs> โอ้ยเขินอ่ะไม่ไหวอ่ะนี่เล่นเองเขินเองนะเนี่ย
อยากได้คำอะไรอีกไหม
อยากได้คำอะไรอีกไหมอ๋ออืมคำว่าคิดถึงนะคะ
คิดฮอดเดอร์
ไว้คิดถึงเหมือนกันครับ
พี่ไม่ไปเล่นเหรอ
อีกหน่อยพี่ก็จะไปละ
ไปไหนจะไปนอนเหรออืม
จะมากับพี่ไหมล่ะ
โอเคหืม
จะมากับพี่ปะ
ไปไหน
อ๋อก็ไปเล่นกับเพื่อนไง
ไม่เอาหนูไม่ชอบออกบ้านตอนกลางคืน
อ๋อไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ไปรับ
ให้หนูไปรับหรือจะให้หนูไปเองหนูก็ไม่ไปเหมือนเดิมอะ
เอาก็พี่ไปรับได้ไงไม่เป็นไรหรอกนะอยู่กับพี่ปลอดภัยเว้ยพี่ไม่ทำอะไรหรอกนะ <laughs>
โอ้โห
พี่ไม่ทำอะไรหรอกนะจริงๆ
เรียก
<laughs> ใช่
ฟังจากเสียง
เห็นพี่เป็นคนอย่างนั้นไงฮะ
ใช่
โอ้โห
อยากเล่น
อ๋อเศร้าอ่ะพี่ขอถามอะไรหน่อยดิ
หืม
พี่ขอเอาคลิปเราไปลง YouTube ได้ปะ
ฮะ
พี่ขอเอาคลิปเราไปลง YouTube ได้ปะ
คลิปอะไร
ก็คลิปนี่ไงพี่อัดอยู่เนี่ย
จริงเหรอ
ใช่
โอเคโอเค
ได้ปะ
ได้ได้ได้
ได้เหรอโอเคนึกว่าลงไม่ได้เราอยากแจก ไอ จี ไหม
ไอจีเหรอ
ใช่ถ้าแจกพี่จะขึ้นให้
ก็ได้
มันไม่ขึ้นในทีมอ่ะส่งใหม่ดิ อ๋อเห็นแล้วเห็น
ส่งแล้ว
โอเคได้ แต่พี่ขึ้นจีให้
ไม่อยากจะเชื่อ
อะไรหรอ
ไม่อยู่ดีก็โดนเอาไปทำคลิปอะไรเงี้ย
โอเคแต่พี่ไปทำคอนเทนต์คอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์ไอ้สัตว์
คอนเทนต์
<laughs> เฮ้ยอย่าสิลิ้นพัน
เออโอเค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 
เดี๋ยวพี่ไปทำคอนเทนต์ต่อนะโอเคไหม
โอเคครับ
ครับไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย